ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ อันนี้คือต้นลำไยของป้าตุ้ยกะปีเด้อค่ะ ได้มีรังนกค่ะ เพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ นกน้อยทำรังแต่พอตัวค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าแม่นรังนกอีหยังล่ะค่ะ นี่ เพิ่นมาเฮ็ดอยู่นี่ค่ะ แต่ก็นกหลายเด้อค่ะ ขอให้มีซอกมีซอย เพิ่นก็มาเฮ็ดมานั่นหมดค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ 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 รังน้อยๆ รังน้อยๆ ของนกกระจอกบ่ หรือจั่งใดค่ะ นี่ล่ะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นกน้อยทำรังแต่พอตัวเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ